สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยครับ ใช้งานได้เลยครับกับ Nissan sunny neo นะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้ นะครับ ปี สองพันสาม นะครับ น้ำมันล้วน ราคานะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่แบริ่ง สมุทรปราการนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ ลองเช็คลองชมดูก่อนได้นะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ หน้าสวยๆหลังเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สีสันเงาฉ่ำนะครับ ภายในสวยสมบูรณ์นะครับ ภายนอกใช้งานได้ครับ สีมีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานเท่านั้นนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ตกแต่งลายไม้ สภาพภายในสวยๆครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ชมเช็คตรวจสอบประเมินสภาพประเมินราคาดูได้ครับ รถสวยนะครับสำหรับ Neo ใช้ง่ายอึดทนประหยัดนะครับ สามารถเข้าศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ใน Neo ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ หรือจะเข้าไปดูรีวิวใน YouTube ก็ได้นะครับ แต่แบบผมนี่เรียกว่าการชี้เป้านำเสนอเบื้องต้นนะครับ และก็การันตีการจัดส่งนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รอเช็ครถทดลองขับนะครับ ตกแต่งลายไม้ระบบไฟฟ้าสวยๆเลยครับคันนี้ สวยสมบูรณ์นะครับกับ Nissan Sunny Super Neo นะครับ โทรเจรจาได้นะครับ รถอยู่ที่แบริ่งสมุทรปราการนะครับ ลองชมลองเช็ค พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็จะมั่นใจอุ่นใจและก็จะได้ใช้กันได้อย่างยาวๆนะครับสำหรับ Neo นะครับ อะไรการดูแลไม่ยากไม่แพงครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ คันนี้โดยรวมนะครับใช้งานได้เลยครับ สีสันเงาฉ่ำหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆไฟใสๆ ยางดอกลึกใช้งานได้อีกยาวนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ และหารถใช้งานนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสาม นะครับ หน้าสวยหลังสวยครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถเอาไปใช้งานนะครับ ถ้าชอบในส่วนของ Neo นะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ภายในตกแต่งลายไม้งามๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำลองเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ เบื้องต้นนะครับ อยู่ที่ซอยแบริ่งสมุทรปราการนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยได้เลยนะครับ เบาะหน้าเบาะหลังภายในสวยๆครับ นิสสันตกแต่งมาดีครับ ทำภายในงามๆครับ ลองประเมินราคาดูได้ครับ ว่าสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ หาไว้ใช้งานเช็คชมดูรถได้เลยครับสำหรับอะไหล่ของ Sunny Neo นี่ครับ เชียงกงถนน สามสี่ห้า มีทุกอย่างสำหรับ Neo นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ หรือหาอะไหล่ไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ศึกษาได้ครับ เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ต ไวปื๊ดป๊าดครับ ข้อมูลมีเยอะ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆครับ เครื่องแน่นๆ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจ หากถ้าท่านพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คได้ ก็จะดีงามครับสำหรับรถมือสองนะครับ ถ้าเราดูไม่เป็นไม่ถนัดก็ต้องพาเพื่อนพาช่างที่เราไว้ใจหรือรู้จักคุ้นเคยไปช่วยเช็คช่วยตรวจสอบนะครับ เราก็จะได้ใช้รถได้อย่างสบายใจนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนนี้ก็นำมาฝากนะครับ ถือว่าเป็นการชี้เป้าและการันตีการจัดส่งให้นะครับสำหรับบ้านไกลนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ารถจะไม่ถึงบ้านนะครับ ชมเช็คเน้นโทรเจรจานะครับ รถอยู่ที่แบริ่งสมุทรปราการ